นี่คือแฟนของเรา แฟนของเราช่วยทำให้เราเย็นสบายในหน้าร้อน เห็นไหมคะ ให้ลมเย็นสบาย สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป เขาไม่ให้ใช้เสียงเพลง มันแน่อยู่แล้วล่ะสิ ก็คุณยังไม่ผ่านกฎเกณฑ์นี่ค่ะ เขาก็เลยไม่เชิญ
ชื่นใจ
มาตรฐานอยู่ตรงไหน มาตรฐานของพัดลมอยู่ที่มอก ประหยัดไฟเบอร์ห้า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  สู้จ้าถึงแม้แดดจะร้อน นี่ไงแฟน ตัวยงของเรา ให้ความเย็นเรามาทุกปี สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป